ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ผม
ะ
ะ
อ่าวันนี้เป็นการ่ากาล่าแล้ว Love or Lie อ่ะพูดถึง character แล้วก็แนะนำตัวนิดนึงครับ
โอเคอ่าเริ่มจากผมก่อนก็ได้โอเคผู้ชายคนเดียว
อ่ะ
ครับ
<laughs> เอ่อครับผมผมนนท์ศดานนท์ครับรับบทเป็นโยครับเป็นนักสืบในเรื่องครับผม
ค่ะตูนค่ะภัสร์ดารินค่ะก็ในเรื่องรับบทเป็นปันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะกอยใจกัณฑมาศนะคะ รับบทเป็นโพเชค่ะ
หนูต้องตะโกนเข้าไปในไมค์นิวปทิตตาค่ะ รับบทเป็นจิตดีค่ะ ก็เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารแล้วก็ถูกทิ้งค่ะ ถูกผู้ชายนอกใจค่ะ
อืมมัน
อืม
ใช่
เป็นยังไงนะ
มันเศร้า
เล่าเล่าเรื่องราวคร่าวๆได้ไหมครับว่าภาพยนตร์ที่ว่าเป็นแนวสืบสวนโรแมนติกมันเป็น
<laughs> ก็เออมันมันเป็นแบบว่ามันจะมีหลายเส้นเรื่องหลายหลายคนหลายหลายประเด็นปัญหานะครับที่ว่าเราจะต้องไปสืบว่าในในในความรักของคนสองคนครั้งเนี้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในมันมีแบบ
มันไม่ใช่แค่ความรัก แต่มันมีเรื่อง
ใช่
มันมีเรื่องอื่นด้วย
ราวที่มากกว่านั้น
เออ
ใช่
สืบสวนสอบสวนตลกครบรส
แล้วพูดเยอะไม่ได้ไง
ครับ เออพูดเยอะไม่ได้จริง
ใช่ ใช่
ประมาณนั้น
แต่เรื่องประเด็นของความรัก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วต้องเลยต้องมีการสืบสวนสอบสวนกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่า
ความรักหรือเปล่า
อ่ะ
ก็ไม่รู้เอ
เงินหรือเปล่า หรืออะไร
อ
งงค่ะ
มีหลายเรื่องเลย
แล้วเป็นไงครับเบื้องหลังการถ่ายทำแบบถ่ายทำที่จังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมดเลย
อืม
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
คือก็อ่ะอ่ะต้องต้องต้องบอกก่อนเลยว่าแม่แม่แจ่มสวยสวยมากจริงๆ
คุณหัวเราะทำไมคะ คุณหัวเราะ
สวย
เป็นเป็น location ที่เขาไม่เคยไม่ค่อยใช้กันเนาะ
ไม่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 มีใครเคยขึ้นไปถ่ายที่นั่นค่ะใช่ค่ะ
ใช่ เออมันมันขึ้นยากด้วยแหละแต่ว่ามันมันสวยสวยมากจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเขาพยายามจะเข้าหาแบบพื้นที่
ใช่ค่ะ
local มากๆครับแบบเหมือนให้ให้เราได้เห็นมุมใหม่ๆของเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะใช่แล้วก็เป็นคนชอบเชียงใหม่มากๆอยู่แล้วชอบบรรยากาศชอบผู้คนอะไรก็สนุกมากครับประมาณนั้นนะ
แต่ตอนที่ไปเชียงใหม่คือตอนที่เราไปถ่ายที่เขาบอกว่าเราจะมีอุปสรรคคือน้ำท่วม
เป็นไง
อ่ะพอดีเลย
ใช่น้ำท่วม
อ๋อ
มันจะมีจังหวะที่แบบเราต้องรอคือเขาเซตฉากไว้แล้วแต่มันเข้าไปถ่ายที่นั่นไม่ได้ต้องรอน้ำลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนั้นก็กี่โมงอะตีห้านะหกโมงเช้านะเลิก
ใช่ โอ้ยโอ้โห เกือบสิบชั่วโมงไหมถึงไหม
ใช่รอน้ำขนของออกโรงแรมอีกเพราะว่ากลัวกลับเข้าไปพักไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นานมาก อืม
ก็เรียกว่าเจออุปสรรค
ใช่
ครับ
แต่ว่าสถานที่สวยงามมาก
ค่ะ สวยค่ะสวยค่ะ
สวยครับ
อ่าแล้วแล้วแบบด้วยบรรยากาศของสถานที่แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้อยากจะบอกอะไรยังไงกับคนดู
สวยจริง อยากจะบอกอะไรยังไงกับคนดู
นิวคิดว่าเรื่องนี้เป็น
ครับ
unseen ของชาวเหนือเหมือนกันนะคะ
อืม
คือถึงแม้ว่าจะเป็นหนังที่นักแสดงหลักพูดภาษาเหนือ แต่ว่าคนที่เป็นคนเหนือจริงๆ ก็อาจจะยังไม่เคยไปที่ location นั้นด้วย คือจริงๆชม location ก็สวยแล้ว แล้วก็มาดูเรื่องราวที่ทางพี่จ้อยผู้กำกับตั้งใจจะถ่ายทอด และนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่มาก ทีมงานด้วย นิวก็รู้สึกว่าโดยมวลรวมจะทำให้ทุกคนหลงรักเมืองเหนือจากหนังเรื่องนี้ได้ไม่ยากเลย
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วในแง่ความรัก ความเอ่อความรักโรแมนติกสถานที่ดูโรแมนติกไหมอะไรยังไง
<laughs>
แกหัวเราะให้มันโรแมนติกหน่อยนอน
มันมันมันมีสถานที่โรแมนติกอยู่ด้วยค่ะ
ใช่มันมีมันมี
แล้วมันก็มีความความความรักหลายแบบ
อืม
มีทั้งแบบครอบครัวก็มีค่ะแบบ
อ่า
อืม
ความรักแบบคู่รักอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะในเรื่องก็คือ
เขาเป็นพี่น้องกันกอย
ฉันเพื่อนก็มี
ใช่
กอยมีอะไรจะบอกคนดูไหม
ใช่ เออ
ก็ อ่า สวยมากค่ะสถานที่สวยมากก็อยากให้มาชมมาดูกันอะไรเงี้ยแล้วก็ spoil นิดนึงว่าแบบพี่ป่านโหด
อ่
อ่
มาก
า
ใช่ที่เขาบอกว่าปากหมา
า จริงไหม
ต้องไปดูว่าจริงไหมในเรื่องใช่แต่
ใช่
ก็เนี่ยแหละปกป้องน้องสุดๆอะไรเงี้ยเป็นพี่สาวขี้ห่วง
อืม
อืมใช่
แล้วการกำกับของผู้กำกับเป็นยังไงบ้างครับในเมื่อผู้กำกับไม่ไม่มาร่วมจอยด้วยแล้วก็มา
อ๋อ
<laughs>
เราพูดได้หมดเลย
อุ้ย พี่พี่
อืมพูดได้เลย
เอ่อ
พี่จ้อยเป็นคนที่ทำงานด้วยง่ายค่ะ ง่ายมากจนบางบางทีรู้สึกว่า แบบเฮ้ย
มัน
มันดีแล้วเหรออะไรเงี้ย <laughs> จริงๆเออเขาชิลมากค่ะ
<laughs> เขาชิลครับเขาชิลเขาค่อนข้างแบบเปิดให้เราได้ลองทำอะไร
ใช่ค่ะให้เราลองเอง
ได้หลายอย่าง
อืม
ถ้าถ้าแบบเขาโดนใจถูกใจก็คือโอเคผ่าน
ซื้อ
อืม
ใช่ค่ะ
เอ่อเรียกว่าอินโฟไว้ได้
ใช่ค่ะ
เอ่อแล้วแล้วมีอะไรแบบอยากจะเล่าเบื้องหลังการถ่ายทำสนุกสนุกตลกเบื้องหลังในกองให้ฟังบ้างได้ไหมครับ
ถ้าเบื้องหลังตลกก็จะเป็นน่าจะเล่นกับพี่เก๋พี่เบิร์ดค่ะที่แบบ
อืม
หลุดบ่อยที่สุดเลย แล้วตูนก็จะมาเป็นแบบสายโหดแบบด่าเขาว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตูนแบบต้องแบบพยายามกั้นตัวเองอะแล้วก็หลุดหลาย take มากเพราะสองคนนี้ค่ะใช่
อืมเพราะเขาว่าแบบมุกเขาเยอะ
มุกเยอะแล้วเราก็แบบต้องแบบตั้งรับตลอดเวลา ต้องพร้อมอยู่ตลอดถ้าเวลาเข้าซีนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วนนท์ล่ะเป็นไงบ้างเข้าซีนกับ
เหมือนกันครับประมาณเดียวกันเพราะว่าตัวตัวละครผมมันจะเป็น คู่หูกับพี่เก๋พี่เก๋พามเนี่ยแหละฮะ <laughs> แล้วแกก็ คือแกเป็นคนมันแกเป็นคนที่เซนส์ดีมากแล้วแบบมันมันมันโดนเราตลอดเลยแล้ว
อืม
<laughs> มันขำตามได้ง่ายมากแต่ก็สนุกมากครับสนุกมากเป็นแบบ เป็นอะไรที่รับส่งกันสนุกดีครับ
และเคมีที่ต้องรับบทเป็นพี่น้องกันนี่เป็นยังไง
กับ
อืมเคมีที่รับบทคู่กับกับพี่ปันก็พี่ปันให้มวลความเป็นแบบพี่น้องจริงๆเลยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบพอพอได้พูดภาษาเหนือเพราะหนูเป็นคนเหนือแล้วก็พี่ปันก็เป็นคนเหนือด้วยอะไรเงี้ยค่ะพอคุยกันแล้วก็เหมือนกับแบบเป็นพี่น้องกันจริงๆเวลาทะเลาะก็ทะเลาะกันจริงๆใช่เพราะว่าแบบมีความแบบเหมือนพี่ที่บ้านมากอะไรเงี้ย
อ่ะ เราก็พูดภาษาเหนือ ใช
<laughs>
ใช่แบบเป็นพี่มากจริงๆอืมไม่ได้ขัดอะไร
่
อ่าแล้วแบบล่าสุดเพิ่งไปเปิดตัวที่เมย่าเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หกมิถุนายนที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ feedback หรือบรรยากาศเป็นยังไง
เออหลายๆคนออกตอนแรกตัวก็แบบเอาง่ายๆว่าเราเราไม่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองว่าแบบเอ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของตูนด้วยแต่พอออกมาปุ๊บเอ่อคนที่ไปดูเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมุกอะไรหลายๆอย่างที่แบบคาดไม่ถึงแล้วก็การการตัดต่อออกมาคือมันตูนก็ไม่เคยดู แนวนี้เหมือนกันนะคะว่า เออว่ามันมีแบบนี้ด้วยหรออะไรเงี้ยค่ะ แต่รวมๆแล้วคือทุกคนบอกว่าสนุกว่าชวนเพื่อนมาได้เลยตูนไม่ต้องกลัวเลยอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ก็คือที่ไปคือไปสองคนอีกสองคนยังไม่ได้ไป
ไปสองคนค่ะใช่ค่ะยังไม่
ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ดู
อ่า
ได้ดูด้วย
ยังไม่ได้ดู
อ่า ไหนเล่ายั่วๆให้สองคนหน่อยดิว่ายังไม่ได้ดูใช่ไหมอ่ะไหนเล่าดิ
<laughs> ไม่แต่เวลาเขาไปดูก็คือต้องแบบก็คือตั้งใจต้องตั้งใจดูแล้วก็ปล่อยแบบไปเลยชิวๆเพราะมีบางมุกอ่ะบางทีตูนรู้แล้วว่าแบบ
ให้สุด
เอ้ยมันมีซีนนี้แต่แบบพอดูอ่ะมันเซอร์ไพรส์เหมือนเราไม่เคยอ่านบท ซีนนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่สนุกจริงต้องดูต้องดูรอดูสองคนยังไม่ได้ดูค่ะ
รอดูครับรอดูเหมือนกัน ใช่อยากอยากดูครับ
อ่ะ อีกคนหนึ่งที่ไป
อ่ะ
อีกคนที่ไปคือต้องบอกก่อนว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกจริงๆเพราะว่าหนูอะไม่ค่อยไม่เคยมีการแสดงอะไรแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบค่อนข้างเป็นนักแสดงหน้าใหม่เลยอะไรเงี้ยพอเข้าไปดูก็รู้สึกอู้ทึ่งเหมือนกันหนูก็ได้อ่านบทกับพี่ๆมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่พอพี่ๆมาเล่นแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหมันขำเหมือนขำจะตายอ่ะแล้วแบบ
อืม
ทั้งๆที่เรารู้เราเคยเห็นเราเคยอ่านบทเราเคยแบบเข้าเข้าฉากมาด้วยกันแล้วเราโหพอตัดต่อมาแล้วยิ่งใส่เอฟเฟกต์อะไรบวกกับการตัดต่อมันรู้สึกแบบหืมสนุกมากตลกมากขำมากอะไรเงี้ยค่ะ
เรียก
จริง
เรียกได้ว่าในเรื่องคือไม่ใช่ว่าเป็นภาษาเหนือล้วนๆก็
ไม่
ๆใช่
คือตูพูดได้
ไม่ล้วนค่ะมีมีคนพูดภาษากลางอยู่ค่ะ
ไม่ไม่ล้วนค่ะมี
ครับผม
มีค่ะ
ใช่
อ้าวแล้วยังไงเดี๋ยวเรายั่วให้สองคนยังไม่ได้ดูด้วยอ่ะแล้วเชิญชวนดูเลยว่าให้คนดูจะได้ดูเรื่องนี้อะไรยังไงบ้างเนี่ย
อืม
ก็ ฝากฝากครับผม Love or Lie นะครับฮักฮักสัปปะรี่เนาะ
ใช่
ฮักสัปปะรี่
คดี
กับคดี
กับคดี
สีชมพู
สีชมพู
สีชมพูนะครับเดี๋ยวจะเข้าโรงแล้วก็หวังว่าทุกคนจะให้โอกาสหนังเรื่องนี้กันนะครับว่า อย่างน้อยได้มาดูวิวสวยๆอย่างอย่างมากก็ได้ได้ขำกลับไปครับผมสนุกสนุกขอบคุณมากครับผม
ใช่ ใช่
ฝากด้วย
ค่ะ
เชิญ
ฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะ Love Online ฮักสัปปะลี่กับคดีสีชมพูนะคะ สัปปะลี่ที่ไม่ใช่สับปะรดนะคะ
เอ้ย
ถามแม่อยู่ว่าแปลว่าอะไร ก็ เอ่อหวังว่าทุกคนจะเปิดใจให้หนังไทยเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าทุกคนตั้งใจทำมากๆนะคะเราจะได้เห็นหนังดีๆอีกหลายๆเรื่องนะคะ ช่วงนี้แบบเป็นช่วงที่หนังไทยดีๆกำลังมานะคะ
อืม
เราก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นฝากทุกคนด้วยนะคะ
อ่ะ อืม
เนี่ย
เอาพี่นอนพี่นอนฟังหน่อย
อ้าวผมเพิ่งพูดไปนี่
เอาเอา
ก็ฝากด้วยค่ะ เพราะว่าหนังจะเข้าโรงแล้วค่ะ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ค่ะตูนไปดูมาแล้ว รับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วก็ทุกคนออกมาเนี่ยจะต้องมีความสุขแน่ๆเลยค่ะ
คุณอวยตัวเองหรือเปล่า
ไม่อวยจริงมันหนุกเพราะตอนแรกตูนไม่มั่นใจจริงๆ
อ้าวอย่าไปเชื่อตูนต้องดูเอง
แต่ว่าจริงๆ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกของตูนแต่ว่าตูนออกไปดูเออพอดูแล้วตูนก็รู้สึกว่าเฮ้ยชวนเพื่อนมาดูได้ปะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สุดยอดครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้หนูเห็น